สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะข่าวทองสุดสัปดาห์ รายการที่จะนำความเคลื่อนไหวและก็ข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์มาเล่าให้ทุกท่านฟังกันครับ ในส่วนของราคาเคลื่อนไหวของ ทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงของวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างมากครับทำให้ แนวโน้มเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นทันทีครับ ทะลุแนวต้านสำคัญทั้งสองแนวต้านครับ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหกเก้า ครับ ไปแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ต่ำสุดที่ หนึ่งเจ็ดสี่สาม ครับ มาดูกันครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในแต่ละวันครับ ในส่วนของวันจันทร์ครับ เปิดตลาดมานักลงทุนส่วนใหญ่ก็แห่เข้าซื้อทองคำกัน ครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทางด้าน ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาออกมาประกาศตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันครับ ซึ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ราย ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ครับสำหรับจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายวัน ครับ แล้วก็ทางด้านของ Goldman Sachs ครับ Investment Banking ชื่อดังเขาก็ออกมาประกาศตัวเลขคาดการณ์ของราคาทองคำใหม่ครับ ว่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ สองพัน ครับ ในอีก สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนที่จะถึงครับ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเมื่อวันจันทร์เนี่ยขึ้นไป แตะสุดแตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งเจ็ดห้าแปด ครับในแล้วก็ในส่วนของสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าครับ เดือนสิงหาคมก็ขึ้นไปอยู่ที่แตะจุดสูงสุดที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ครับ ในส่วนของวันอังคารครับ ก็มี ในการแถลงของนายปีเตอร์จาวาโลครับ ที่ออกมาแถลงว่า สัญญา ข้อตกลงทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยได้สิ้นสุดลงไปแล้ว ซึ่งในภายหลังเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าไอ้ที่สื่อนำออกไป ประกาศนะครับเป็นความเข้าใจผิด แล้วก็ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ครับประธานาธิบดีเขาก็ ออกมาประกาศผ่าน ทวิตเตอร์ ครับว่าความสัมพันธ์เรื่องของ ข้อตกลงทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยยังคงมีอยู่ดีครับ ในในวันเดียวกันครับทรัมป์ก็ออกมาประกาศถึงเรื่องการห้าม แรงงานต่างชาติเข้าประเทศครับ ซึ่งจะเป็นแรงงานที่ถือวีซ่าประเภท เอช หนึ่ง บี แล้วก็ เอช สอง บี ครับ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเปิดตำแหน่งงานว่างให้กับแรงงานสหรัฐเอง ในส่วนของวันพุธครับ ก็จะมีในส่วนของประเทศไทยเราที่ทางด้านกนง.เนี่ยออกมา ประกาศว่ามีมติเห็นชอบให้คงดอกเบี้ยไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเรื่องของตัวเลขคาดการณ์ครับ ซึ่งคาดการณ์ว่า จี ดี พี ในปีนี้เนี่ยจะหดตัวลง แปดเปอร์เซ็นต์ ที่จากเดิมเนี่ยคาดการณ์ไว้ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับหดตัว ครับวันเดียวกันครับทางด้าน ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาพูดถึงเรื่อง อ่า ตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจโลกครับว่าจะหดตัว ลง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ซึ่งจากเดิมเนี่ยคาดการณ์ไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็คาดการณ์ในส่วนของตัวเลข อ่า จี ดี พี ปีหน้าครับว่า ตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมเนี่ยคาดการณ์ไว้ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของสหรัฐครับ ตัวเลขคาดการณ์ที่เขาคาดการณ์ออกมาใหม่ก็อยู่ที่ หดตัว ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง ในตัวเลขเดิมครับ แล้วก็คาดการณ์ใหม่ว่าจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ครับ ในส่วนของประเทศยุโรปครับ ก็มีตัวเลขคาดการณ์เช่นกันครับ ซึ่งคาดการณ์ออกมาใหม่ว่าจะหดตัวที่ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ในวันเดียวกันครับ ทางสหรัฐก็ประกาศเรื่องภาษีนำเข้าครับ ว่าจะเพิ่มภาษีนำเข้ากับทางประเทศในกลุ่มยุโรปใน สินค้าประมาณ สามสิบ ประเภทด้วยกัน ซึ่งรวมมูลค่าทั้งสิ้นเนี่ยภาษีนำเข้าที่จะเพิ่มขึ้นก็จะประมาณ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญครับ ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจาก การที่ทางด้าน ดับเบิลยู ที โอ ครับ องค์การการค้าโลกเนี่ย มีคำตัดสินต่อคดีของอุตสาหกรรมเครื่องบินครับ ที่ทางสหรัฐเขาเสียผลประโยชน์ไป ครับ ทางด้าน ยุโรปเนี่ยก็ออกมาพูดครับว่าการที่สหรัฐทำแบบนี้จะส่งผลเสียทั้งทั้งสองฝ่าย ครับ ต่อไปครับมาดูในส่วนของสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะครับ ผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยทะลุ เก้าจุดห้า ล้านรายไปแล้ว ซึ่งในรอบสัปดาห์นี้ ก็จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นกว่า แปดแสน รายครับ นำโดยครับที่หนึ่งเป็นในส่วนของบราซิลครับ เพิ่มขึ้นมา สองแสนสองหมื่นสองพัน รายครับ ยอดรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน กว่ารายแล้วครับ ในส่วนของที่สองครับจะเป็นทางด้านของสหรัฐครับ ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สองแสนสามพัน รายครับ ยอดผู้ติดเชื้อรวมทะลุ สองล้านสามแสน รายครับ ตามมาด้วยอินเดียครับที่ติดเชื้อรวมในสัปดาห์นี้ หนึ่งแสนหกพัน รายครับ ยอดรวมอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดพัน สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน รายครับ แล้วก็ทางด้านออสเตรเลียครับ ออกมาประกาศว่ามีผู้เสียชีวิตจากไวรัสโควิดอีกแล้วครับ หลังจากที่ไม่พบมาระยะกว่าหนึ่ง หนึ่งเดือนแล้ว ทางด้านเยอรมันครับก็สั่งล็อกดาวน์รัฐ นอร์ทไรครับ เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อกว่า หนึ่งพัน รายในรัฐนั้นครับ มาดูกันต่อในส่วนของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนครับ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีในเรื่องของการชะลอความการคว่ำบาตร เกี่ยวกับในเรื่องของ ชาวอุยกูร์ครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายโดนัลด์ทรัมป์เขาไปลงนามใน สิทธิ สนธิสัญญาสิทธิมนุษมนุษยชน ของชาวอุยกูร์ที่อาศัยอยู่ที่จีนนะครับ ทั้งนี้เนี่ยการกระทำเช่นนั้นเนี่ยก็เพื่อจะออกมาตรการคว่ำบาตรกับจีน แล้วก็เมื่อ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์เขาก็ออกมาประกาศว่าจะชะลอการออกนโยบายคว่ำบาตรพวกนั้น เพราะว่ามันจะไป แทรกแซงการเจรจาทางการค้ากับจีนเขาครับ แล้วก็มีในเรื่องของการตั้งขีปนาวุธครับที่ทางสหรัฐเนี่ยวางแผนที่จะไปติดตั้งในบริเวณเอเชียแปซิฟิกครับ ซึ่งทางจีนก็ออกมาพูดตอบโต้ครับว่าจะไม่อยู่เฉยถ้าเกิดสหรัฐทำเช่นนั้น แล้วก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางครับ ในส่วนของสหรัฐเองครับ ตลาด หลักทรัพย์นิวยอร์กครับ ดาวโจนส์ปิดตัวล่าสุดที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ครับ ลดลง หนึ่งแสน เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุดครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ ปิดตัวที่ สามพันแปดสิบสามจุดเจ็ดหก ครับ ลดลง สิบสามจุดเก้าแปด จุดครับ NASDAQ ปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นสิบเจ็ด จุดครับ เพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบจุดแปดแปด จุดครับ มีตัวเลขที่สำคัญที่ประกาศมาในรอบสัปดาห์ครับ จะเป็นในส่วนของ พี เอ็ม ไอ ครับ ดัชนีผู้ จัดการฝ่ายซื้อรวมถึงภาคผลิตแล้วก็ภาคบริการครับ ซึ่งประกาศออกมาอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด ครับ เป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ สี่ เดือนครับ แล้วก็ในส่วนของสภาคองเกรสครับ มีท่าทีว่าจะอนุมัติ ค่าใช้จ่าย ในส่วนของ โครงสร้างพื้นฐานครับ โดยมีวงเงินอยู่ที่ หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ครับ ทางด้านจีนครับ ในส่วนของบริษัท เป๊ปซี่โค ครับ ก็ออกมาระงับการผลิต ที่โรงงานที่ตั้งอยู่ที่จีนครับ เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อ แปด รายในโรงงานนั้นครับ แล้วก็มีการระงับการนำเข้าเนื้อไก่จาก ไทสันฟู้ดครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่สหรัฐ เพราะว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงงานนั้นครับ ธนาคารจะธนาคารกลางจีนครับ ออกมา ประกาศคงนโยบายดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้าชั้นดีครับ สำหรับ ประเภท หนึ่ง ปีเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเภท ห้า ปีครับอยู่ที่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อินเดียครับออกมาเผยว่าทางด้านผู้บังคับบัญชาของทั้งจีนและอินเดียเนี่ยก็มีข้อสรุป ตกลงกันได้แล้วว่าจะคลี่คลายสถานการณ์นั้นโดย นำกำลัง ทหารที่ตรึงอยู่ที่บริเวณชายแดนที่เกิดการปะทะครับก็จะนำออกครับ ในส่วนของยุโรปครับทางด้านยุโรปเนี่ยกำลังพิจารณาแบน การเข้าประเทศของผู้เดินทางที่มาจากสหรัฐครับ เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งใหม่ แล้วก็ทางธนาคารกลางยุโรปครับ ออกมาประกาศว่าจะปล่อยเงินกู้ให้กับ ธนาคารที่อยู่นอกเขตยุโรปครับ ซึ่งเงินกู้เหล่านั้นก็จะจะเป็นเงินสกุลยูโรครับ ทางด้านสหราชอาณาจักรครับ ยู เค ก็ มีแผนครับที่จะกลับมาเปิดผับเปิดร้านอาหารแล้วก็โรงแรมครับในต้นเดือนหน้า ครับ ดูกันต่อที่ทางด้านเกาหลีเหนือครับ ก็คิมจองอึนก็ได้ออกออกมาแล้ว แล้วก็ระงับคำสั่งที่ทางน้องสาวเขาเนี่ยมีสั่งการทางทหารเพื่อกดดันทางเกาหลีใต้ไว้ ก็คำสั่งเหล่านั้นก็ถูกระงับเรียบร้อยแล้วครับ ก็คลี่คลายความตึงเครียดระหว่างทางด้านเกาหลีเหนือแล้วก็เกาหลีใต้ครับ ดูกันต่อในส่วนของวัคซีนครับ ทางด้านของกิลลีดไซแอนก็ เริ่มที่จะวางแผนการทดลองตัวยาที่ชื่อว่า เลมเรมเดซิเวียครับ ซึ่งเป็นยารักษาชนิดสูงครับ พร้อมที่จะเอาไปรักษากับ ทดลองรักษากับผู้ผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องเรื่องของราคาในเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยครับ ในส่วนของจีนครับก็อนุญาตให้บริษัทในประเทศเนี่ยเริ่มทำการทดลองวัคซีนโควิด สิบเก้า ในมนุษย์แล้วครับ ในส่วนสุดท้ายครับจะขอพูดถึงในเรื่องของ เอส พี ดี อาร์ ซึ่งในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เข้าซื้ออีก สิบหกจุดศูนย์แปด ตันครับ รวมถือครองทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสามเก้า ตันครับ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อซื้อขายเปิดบัญชี สามารถติดต่อเข้ามาทางที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่วันศุกร์หน้า เวลาเดิมครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดีครับ